Crypto Top Trend วันนี้นะครับแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะแม่ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆวันนี้ตลาดก็เขียวขึ้นมาเลยเนาะ bitcoin สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เอส โอ แอล ก็บวกมาเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละต่างอื่นก็เขียวหมดเลยเนาะซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ถูกไหมครับผมก็บอกว่าเออเดี๋ยวรอดูครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยว่า Bollinger Band กับ เอ เอ็ม เอ มันกำลังงหัวขึ้นแล้วเนี่ยมันจะขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับเราก็เตรียมเงินที่จะเอามาลงทุนเล็กๆน้อยๆนะเพื่อที่จะหาค่ากาแฟกับในส่วนของค่าขนมในส่วนของวันหยุดเนาะอ่าวันอาทิตย์นะครับอ่าแต่ก็เกิดว่านะครับโอ้โหมันก็ดันขึ้นก่อนที่ยี่สิบเจ็ดซะงั้นครับก็ดันขึ้นวันที่ยี่สิบหกนะก็เขียวทั้งกระดานเลยซึ่งนะครับเราก็เอ่อเพียงแค่ประมาณหรือว่าคาดการณ์ได้ว่ามันจะขึ้น นะครับเราก็ไม่สามารถที่จะระบุแบบวันเวลาเป๊ะๆได้นะครับแต่ว่าเรารู้ว่าเออมันก็จะมีโอกาสที่มันจะขึ้นเนาะซึ่งนะมันก็ต้องจะไปรองรับในส่วนของวันที่ สามสิบ หรือ สามสิบเอ็ด ที่กำลังจะถึงนี้ถูกไหมครับว่าในส่วนของการประชุมเฟดเนี่ยที่เขากำลังจะจัดขึ้นนะครับในระหว่างวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด เนี่ยมันจะเป็นไปที่ทางไหนของตลาดคริปโตเนาะซึ่งนะครับเขาก็บอกว่านะครับ ต้องรอดูครับว่าอัตราดอกเบี้ยนี่จะถูกกำหนดทิศทางไปในทิศทางไหนบ้างซึ่งนะครับว่าถ้าเกิดเฟดเนี่ยเขาในส่วนของคงอัตราดอกเบี้ยไว้นะก็จะเป็นผลดีต่อในส่วนของตลาดลงทุนต่างๆครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นผลดีในส่วนของตลาดคริปโตเนาะอ่ะมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะอธิบายกันนะครับก็เขาบอกว่าตามที่ตลาดคาดการณ์ไว้ว่าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอัตราดอกเบี้ยน่าจะมีการปรับลดในเดือนมีนาคมเนาะอันนี้เขาคาดการณ์ไว้นะแต่ว่าในส่วนของการประชุมที่จะถึงนี้นะวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด เนี่ยน่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่จะถึงนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าอัตราดอกเบี้ยมันถูกเพิ่มขึ้นไปนะครับก็จะทำให้ในส่วนของคนหรือว่านักลงทุนเนี่ยหันมาลงทุนในสินทรัพย์ที่มันมีความผันผวนสูงว่ามีความเสี่ยงสูงอย่างตัวคริปโตนั่นเองเพราะว่านะครับมันจะน่าลงทุนกว่าเพราะว่ามันมีอุปทานที่มันจำกัดมันไม่ได้เฟ้อเหมือนในส่วนของเงินหรือว่าพวกสกุลเงิน fiat อะไรพวกนี้นะครับอ่ะคนก็จะมาหนลงทุนในแบบนั้นแต่ก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ราคาของคริปโตอาจจะไม่ขึ้นเช่นกันเนื่องจากว่ากลไกการตลาดที่ว่าถ้าหากเงินเฟ้อสูงขึ้นของแพงขึ้นนักลงทุนก็อาจจะไม่อยากที่จะนำเงินเข้ามาลงทุนในคริปโตสักเท่าไหร่นะหรือไม่อยากที่จะนำเงินไปลงทุนเพิ่มกับอะไรก็แล้วแต่ครับและจะลดค่าใช้จ่ายลงซึ่งก็เป็นหนึ่งในกลวิธีที่เขาเลือกใช้นะเพื่อที่จะให้เศรษฐกิจชะลอตัวเพื่อลดปัญหาด้านเงินเฟ้อนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าอัตราดอกเบี้ยมีการลดลงเนี่ยคนเขาก็จะหันไปลงทุนในส่วนของสินทรัพย์ที่มันไม่ใช่คริปโตแทนมันก็จะเป็นผลลัพธ์ต่อคริปโตเนาะเพราะว่าในส่วนของสินทรัพย์ที่มันสามารถที่จะมีความเสี่ยงที่น้อยกว่าแต่ก็ได้ผลตอบแทน ไม่แพ้กันก็อย่างเช่นพวก ตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลอะไรพวกนี้ครับก็มีความที่จะมีโอกาสที่ควรจะหันไปพวกนั้นมากกว่าเพราะว่าความเสี่ยงมันไม่ได้มากมายอะไรถูกไหมครับอ่ะแต่ก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่าในวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยเขาจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้หรือว่าเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงอย่างไรเนาะซึ่งนะครับก็ได้มีข่าวฟัดปล่อยออกมาเรื่อยๆเนาะซึ่งก็บอกว่าอเมริกาเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะขาย bitcoin กว่าเอ่อหนึ่งร้อยสิบแปดล้านดอลลาร์นะซึ่งเขาก็ชาวเน็ตก็มองว่าโหขายขายไปเถอะนะครับมันเทียบไม่ได้กับตัว จี บี ที ซี ที่ Grayscale เทมาเป็นหมื่นเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดขายไปแค่นั้นก็ถือว่าจิบจิบนะครับตลาดไม่ได้กระทบอะไรแต่เราก็คาดหวังว่าให้มันมีการซื้อมากกว่ามีการขายถูกไหมครับแต่ก็ถ้าเกิดมาปล่อยข่าวฟัดออกมาแล้วตลาดกลับไม่นะครับไม่ลงไปตามที่เขาต้องการกลับมันบวกขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับก็เป็นอะไรที่นักลงทุนน่าจะแบบคำๆแล้วว่าปล่อยข่าวมาเถอะไอ้เงินแค่นั้นนะมันเทียบอะไรกับตัว จี บี ซี ที่เทมาเป็นหมื่นไม่ได้หรอกนะครับคนก็เตรียมช้อนกันอยู่เยอะแยะอะไรเงี้ยนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่นำมาฝากกันซึ่งมันไม่ใช่แค่นั้นครับในส่วนของวันนี้เองนะครับในส่วนของรัฐบาลสหรัฐก็เตรียมเปิดประมูล bitcoin ที่ยึดนะครับมาจากตัว Silk Road เนาะมูลค่ากว่า สี่จุดหก พันล้านบาทนะครับโดยสำหรับใครก็ตามที่ไม่ทราบในส่วนของอดีตของ Silk Road เนาะซึ่งมันเป็นเว็บมืดนะครับเขาก็ได้ค้าอาวุธสงครามหรือว่ายาเสพติดอะไรพวกนี้หนังที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่เนาะแล้วก็คลิปการฆาตกรรมอะไรพวกนี้นะครับก็ เอฟ บี ไอ เขาก็ได้ยึดในส่วนของ Bitcoin มานะครับก็ตอนนี้ครับมีการเตรียมที่จะเปิดประมูลนะครับในส่วนของ Bitcoin ที่ถูกยึดมาเนาะซึ่งก็เป็นการปล่อยข่าวฟัดออกมาอีกแล้วนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลอะไรซึ่งบอกเฮ้ยทำไมมีการประมูลขายถึงจะไม่มีผลอะไรต่อ Bitcoin เพราะว่าการที่เขาเกิดประมูลนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ที่จะเอามาขายในกระดานถูกไหมครับอ่าอาจจะขายข้างนอกเหมือนที่ในส่วนของพวก BlackRock อ่า Grayscale หรือว่า ARK Invest ที่เขาซื้อกันนอกกระดานตกลงกันนอกกระดานไปถูกไหมครับอาจจะไม่ได้โอนเข้ามาในตลาดแล้วก็เทขายทำให้ตลาดแดงถูกไหมมันก็จะไม่เป็นผลดีต่ออเมริกาด้วยแล้วก็ไม่เป็นผลดีต่อ Bitcoin อี ที เอฟ อะไรพวกนี้ด้วยเขาก็เลยในส่วนของกันเนี้ยจัดประมูลไปก็ขึ้นอยู่ว่าใครจะประมูลได้ราคาถูกที่สุดเนาะแต่ก็มันอาจจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากกับในส่วนของราคาที่มันอยู่ในกระดานนั่นเองครับ อ่ะข่าวนี้นะครับก็เป็นข่าวที่ผมนำประสบการณ์ของชาวเน็ตที่กู้เงินมาซื้อ bitcoin ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้างคุ้มไหมนะครับก็มีชาวเน็ตคนหนึ่งครับที่เขานะเป็นผู้ใช้ในส่วนของ Reddit เนาะออกมา โพสต์นะครับในส่วนของกระทู้ของเขานะบอกว่าเขาเนี่ยกู้เงินมาในการซื้อ bitcoin นะเป็นการลงทุนที่สุดหวาดเสียวของเขาเลยนะครับโดยเขากู้เงินมาประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์หรือประมาณ สามจุดสาม ล้านบาทนะเพื่อนำมาซื้อ bitcoin นะครับก็ก็บอกว่าก่อนหน้านี้นะครับเขาก็ได้ครับมี โอกาสครับได้ครับซื้อบัตรเครดิตหรือว่าใช้บัตรเครดิตที่นะครับบัตรเครดิตเนี่ยเขามีโปรโมชั่นอยู่พอดีนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยใช้บัตรเครดิตสองใบนะครับในการกู้นะครับเพราะว่าบัตรเครดิตเนี่ยให้นะโปรโมชั่นที่ดีมากเลยในส่วนของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เดือนแรกนะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมในการโอนเนี่ยอยู่ที่ สาม และก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับพวกนี้นะเขาก็ได้ใบแรกเนี่ยเขาก็ได้วงเงินมาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์ครับใบที่สองเนี่ยได้เงินมาที่ สี่หมื่น ดอลลาร์เนาะซึ่งเขาก็ได้นำมันไปซื้อ bitcoin นะครับซึ่งตอนนั้นก็ bitcoin มีราคาซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบหกจุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์นะครับตอนนี้ก็ราคา bitcoin ขึ้นมาอยู่อยู่ที่ สี่ หมื่น ดอลลาร์ไม่รวมกับที่มันขึ้นไป สี่หมื่นเก้าพัน ตอนนั้นนะอ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเขาขาย bitcoin ไปตอนนี้ครับเขาก็จะมีกำไรอยู่ที่ สองจุดสอง ล้านบาทเนาะครับเมื่อหักลบกลบหนี้อะไรไปแล้วครับซึ่งเขาจะต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กับบัตรเครดิตที่เขากู้มาประมาณแปดร้อยดอลลาร์นะครับหรือประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนนะแต่เขาบอกว่าเขาสามารถจ่ายได้สบายสบายเพราะว่าช่วงที่เขาซื้อเนี่ยเขาได้งานที่ดีแล้วก็ให้ผลตอบแทนที่ดีมาพอสมควรซึ่งเขาสามารถจ่ายได้สบายและเขาตั้งใจที่จะเก็บ bitcoin ไว้ถึงแม้ว่าเขาขายตอนนี้เขาจะมีกำไร สองจุดสอง ล้านก็ตามครับแต่ว่าในส่วนของงานที่เขามีงานที่เขาทำปัจจุบันเนี่ยสามารถจ่ายดอกเบี้ยได้อยู่แล้วแล้วเขาจะเก็บไว้สองปีดูว่ามันจะขึ้นไปราคาสักเท่าไหร่ซึ่งเขาก็มีกำไรไปแล้วแน่ๆนะถูกไหมอ่า สองจุดสอง ล้านบาทเองครับแต่ก็นะครับเขาจะสามารถที่จะไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยมากขนาดนี้นะถ้าเกิดว่านะครับเขาเนี่ยเอา bitcoin ที่เขาอยากจะเก็บยาวๆเนี่ยไป stake ถูกไหมครับแล้วเขาก็รับดอกเบี้ยซึ่งดอกเบี้ยของแต่ละที่มันจะต่างกันของไทยก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วแต่เจ้าแล้วแต่กระดานถูกไหมครับอ่ะฝั่งอเมริกาอาจจะมีดอกเบี้ยที่ดีกว่านี้หรือถูกกว่านี้ก็ได้ซึ่งอาจจะเอาเงินที่ได้จากการ stake ตรงนั้นมาจ่ายดอกเบี้ยก็จะลดภาระเข้าไปอีกอันหนึ่งครับซึ่งอันนี้ก็นำมาฝากกันดูว่าไอ้ bitcoin ที่เขาซื้อไปได้ทั้งหมดจากเงินที่เขากู้ก็มีประมาณ ซี บี ที ซี เนาะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ลงทุนกับ bitcoin หลังจากคนก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับที่ขายบ้านขายที่ดินเนี่ยซื้อ bitcoin และ bitcoin ราคาพุ่งเขาสามารถซื้อเกาะทั้งเกาะสร้างคฤหาสน์ในเกาะส่วนตัวนั้นได้เลยอันนี้ก็มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จในส่วนของการลงทุนแบบสุดโต่งแบบนี้นะลงทุนในสิ่งที่ตัวเองสามารถเสียได้ลงทุนในสิ่งที่ตัวเองสามารถยอมรับได้เวลาที่มันพลาดมาก็จะได้ไม่เจ็บตัวสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่นำมาฝากกันเนาะแต่ว่าไม่แนะนำให้ทำตามนะอ่ะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เขาลงทุนในช่วงของตลาดมีเนาะช่วงถ้าเกิดว่าใครจะถือยาวอันนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นกลยุทธ์ที่ดีกลยุทธ์หนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เดือดร้อนอะไรนะมันก็ดีกว่าที่เราฝากประจำอยู่แล้วนะครับต่อมานะครับในส่วนของ Google นะครับก็เตรียมพร้อมนะครับที่จะประกาศให้นะครับสามารถที่จะโฆษณาในส่วนของ Bitcoin Bitcoin อี ที เอฟ ได้ในเว็บของ Google แล้วนะครับเพราะว่าในส่วนของตั้งแต่ก่อนหน้านี้ถูกไหมครับที่ Bitcoin จะอนุมัติ Spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ย Google เขาบอกว่าจะอนุญาตให้สามารถที่จะโฆษณาได้ซึ่งตอนนั้นเราก็คาดการณ์ไว้แล้วว่าถ้าเกิดเจ้าใหญ่ออกมาแบบนี้แสดงว่าเขารู้อะไรก่อนที่เราไม่รู้ถึงได้ปล่อยข่าวไปนั้นออกมาซึ่งมันก็ได้รับการอนุมัติ Bitcoin Spot อี ที เอฟ จริงๆนะครับและเขาตอนนี้ก็อนุญาตให้ที่จะสามารถตั้งแต่วันนี้นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามกราคมเป็นต้นไปเนี่ยสามารถที่จะโฆษณาได้แล้วก็แหมถือว่าเป็นอะไรที่เขาต้องลงเข้ามาเกี่ยวด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเจ้าใหญ่ๆลงมาโพสต์หรือว่าโปรโมทในส่วนของ Bitcoin Spot อี ที เอฟ เนี่ยของตัวเองเขาจะต้องใช้สื่อโฆษณาถูกไหมครับว่าสื่อโฆษณานั่นแหละก็จะได้รับอานิสงส์นี้ไปด้วยเพราะว่ามีหลายเจ้าเหลือเกินนะครับที่จับจ้องเขาคงจะไม่แบ่งส่วนแบ่งการตลาดไปให้กับ Twitter อย่างเดียวหรอกถูกไหมอ่า ข่าวต่อมาครับในส่วนของ Luna Classic Lab หรือว่าคุณไม้นะเพราะก็ก่อนหน้านี้ก็ที่ผมได้บอกครับว่าเขาเนี่ยอนุญาตหรือว่าให้มาร่วมกิจกรรมในส่วนของรับ หนึ่งพัน Luna Classic เพื่อที่จะเอาไป stake เอาไปโอนเอาไป swap หรือเอาไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อให้ทุกคนที่เป็นกระเป๋าใหม่หรือว่าคนใหม่ๆเข้ามาในส่วนของ Luna Classic หรือว่า Terra ถูกไหมครับลองใช้ในส่วนของ Luna Classic ดูว่าไอเหรียญที่มันเคยไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์เนี่ยที่มันมีศักยภาพขนาดนั้นมันดีขนาดไหน ซึ่งเขาพยายามจะโปรโมทนะว่าเฮ้ยมันดีจริงแต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะผิดพลาดล่มสลายลงมาเนี่ยให้คุณลองไป swap ลองไป stake ลองไปทำอะไรกับลองไปเทรดพวกนี้ก่อนละซึ่งวันนี้นะครับเขาก็ได้มีโปรโมชั่นใหม่ออกมาครับว่าเขาจะแจกในส่วนของ ห้าหมื่น เนาะซึ่งเมื่อวานนะเขาก็ได้แจกสำหรับคนที่ทำตามเงื่อนไขไปแล้วนะเพื่อนๆสามารถไปไล่ดูรายชื่อได้ครับอันนี้ก็ได้แจกเหมือนกันครับว่าสำหรับคนที่นะครับคอมเมนต์นะครับแล้วก็ repost โพสต์นี้ครับก็ก็จะแจกในส่วนของ ห้าหมื่น นะครับอันนี้ก็สำหรับใครที่จะทำการเอ่อเข้าไปร่วมกิจกรรมครับก็ทำตามของเขาได้คือไปคอมเมนต์ที่มันสร้างสรรค์ที่มันดีถูกไหมครับอ่าที่มันโดนใจที่สุดนะครับแล้วก็ repost โพสต์นี้นะเขาก็จะทำการแจก ห้าหมื่น Luna Classic แล้วก็เอาไป stake เอาไป swap เอาไปเทรดดูเล่นๆได้ครับซึ่งมันก็เป็นกิจกรรมที่ดีๆซึ่งส่งเสริมให้คนเนี่ยรู้จัก Luna Classic มากขึ้นยิ่งมีการคอมเมนต์มากเท่าไหร่โพสต์มันก็จะยิ่งติดเทรนด์ติดอะไรพวกนี้มากขึ้นก็ยิ่งเป็นกระแสยิ่งเป็นข่าวนี่นะครับคือตัวอย่างของ Validator ที่ค่อนข้างที่จะ มีประโยชน์แล้วก็นำ utility เข้ามาเนาะเพราะว่าคนบางคนก็อาจจะยังไม่กล้าที่จะลงทุนแต่ถ้าเกิดได้ลองได้ใช้เหมือนกับว่าที่เรามีประสบการณ์จากเหรียญเหรียญไหนแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเออว่ามันก็ดีมันก็ คือถ้าเกิดเราติดเหรียญไหนไปแล้วอ่ะมันก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะชอบเหรียญนั้นถูกไหมอ่ะก็เหมือนกับเวลาที่เราเป็นแค่เหรียญเหรียญเดียวเนี่ยมันก็จะทำให้คนมีความมั่นใจว่าเอ้ย Luna Classic มันก็ไม่ได้แย่นะถึงมันจะล่มสลายขึ้นมาแล้วแต่ก็ระบบต่างๆของมันก็ยังเป็นตัวเดิมก็ยังที่จะ smooth อะไรแบบนี้เหมือนเดิมเนาะซึ่งนะครับก็จะหมดเขตนะครับก็วันที่เอ่อวันนี้นะซึ่งถ้าเกิดเป็นของเราก็จะเป็นพรุ่งนี้นะครับอ่ะเวลาที่ แปด พี เอ็ม จี เอ็ม ที นะก็บวกมาหนึ่งซึ่งของไทยจะบวกมาเจ็ดถูกไหมครับอ่ะบวกมาเจ็ดนะจากเวลา จี เอ็ม ที นะจากเวลาโลกนะอ่ะนี่ก็บวกมาหนึ่งนั่นเองครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวอีกข่าวหนึ่งของ Luna Classic เนาะซึ่งเพื่อนๆเขาก็อยากที่จะรู้ในส่วนของข่าวของการ repeg เนาะแล้วก็ความคืบหน้าต่างๆซึ่งผมก็ได้อธิบายไปคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้อีกนะครับแล้วก็อันนี้ผมก็จะมาอัปเดตมันมีคำถามมากมายเข้ามาซึ่ง Validator เขาก็ได้รับคำถามแบบนั้นเหมือนกันนะครับแล้วก็เข้ามาตอบในทีเดียวเลยนะครับก็ว่าเขาบอกว่านะครับเหตุใดตัว ustc จึงจำเป็นต้องมีการฟื้นคืนขึ้นมาเนาะอ่ะเอ่อเดี๋ยวผมจะไม่อ่านรายละเอียดนะครับเพราะว่าผมจะอธิบายให้เลยกันเพราะว่าเขาจะตอบแบบสั้นๆบางคนอาจจะเข้าใจบางคนอาจจะไม่เข้าใจแต่ผมจะอธิบายเป็นทั้งหมดเนี่ยเอ่อทั้งหมดเนี่ยแล้วเอามาเป็นภาพรวมให้เพื่อนเลยแล้วกันนะอ่ะหนึ่งก็คือนะครับการที่ Luna Classic เนี่ยมันจะกลับไปที่ราคาแบบแรงๆได้ครับมันจะต้องมีการฟื้นคืนตัว ustc นะครับที่มันเคยล่มสลายลงมานะเพราะว่าในส่วนของระบบนิเวศของ Terra มันไม่ได้อยู่ที่ Luna Classic มันอยู่ที่ ustc นะครับเพราะว่านะครับตัว ustc เนี่ยเป็นกลไกหลักในการที่ทำให้ Luna Classic มีการเผาไหม้มากๆอ่ะซึ่งถ้าเกิดเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ถูกไหมครับตัว Luna เนี่ยมันคือเคยไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์ถูกไหมครับอ่ะมันมาจากตัว ustc เนี่ยมันมีความต้องการมากเพราะว่ามันให้ผลตอบแทนที่สูงมากแม้กระทั่งคุณไมโนแกสหรือว่านักลงทุนต่างๆเขาถึงแบบอยากได้ตัว ustc มากเพราะว่ามันให้ผลตอบแทนที่สุดยอดมาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการฝากหรือว่าการลงทุนพวกนี้ถูกไหมครับอ่ะมันเลยมีความต้องการมากขึ้นทีเนี้ยมันก็ไปเผาตัว Luna ออกไปเลยทำให้อุปทานนี้มันขาดซึ่งตัว Luna ครับตัว Luna กับตัว ustc มันมีอัลกอริทึมที่ผกผันกันอยู่ซึ่งถ้าเกิดว่าตัวเหรียญตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมันจะไปดึงอีกเหรียญอีกตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นตามซึ่งนะครับพออีกเหรียญตัวหนึ่งมันจะสูญเสียมูลค่าตัวนี้มันจะมิ่นเหรียญขึ้นมาเพื่อซื้อตัวเองกลับอย่างเงี้ยนะครับอ่านที่แบบนี้น่าจะเข้าใจนะ ซึ่งนะครับตัวนี้มันก็เป็นข้อดีซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดจะให้ตัว Luna Classic เนี่ยสามารถกลับไปได้นะครับเราจะต้องทำกระบวนการย้อนกลับแบบเดิมนะครับเพื่อที่จะให้ตัว Luna Classic เนี่ยกลับไปที่ราคาที่มันดีๆได้ก็ต้องฟื้นคืนตัว ustc ก็คือตรึงให้มันกลับไปที่เข้าใกล้หนึ่งดอลลาร์ก่อนได้เป็นอันดับแรกซึ่งก็บอกว่าในความเป็นจริงอ่ะไอตัว ustc เนี่ยมันคือเหรียญที่ติดอันดับสิบของโลกของคริปโตอยู่แล้วนะครับซึ่งมันไม่ใช่อะไรที่มันไม่มีความต้องการนะคือมันมีความต้องการมากๆเลยนะและก็สูงมากด้วยด้วยเหตุผลเนี่ยมันเลยทำให้การที่คนอยากได้รางวัลจากการที่โปรโตคอลเขาแจกรางวัลจากพวกอ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเลยมีความต้องการจากนักลงทุนมากเนาะซึ่งการจะทำอย่างนั้นต้องทำให้มีเหรียญอื่นๆเข้ามาจอยกับตัว ustc มากขึ้นอ่ะอันนี้ขยายความไปอีกว่าถ้าเกิดว่ามีเหรียญอื่นๆเข้ามาจอยหรือว่าเขาสร้างเหรียญใหม่ขึ้นมาจอยทำให้เอาไปใช้ในส่วนของหลายๆด้านมันจะเป็นเหมือนกับว่าตัว ustc เนี่ยเหมือนปลั๊กหลักแล้วตัวระบบนิเวศที่อยู่ในระบบนิเวศ Terra ตัว Luna Classic ตัว Luna หรือว่าตัวเหรียญอื่นๆที่มันจะเกิดขึ้นมาจะผุดขึ้นมาเนี่ยที่กำลังจะเอาไปทำในส่วนของต่างๆ เอ็น เอฟ ที เกมหรือว่าเอาไปใช้ประโยชน์ในส่วนขององค์กรบริษัทการโอนเงินข้ามประเทศการใช้ payment การทำเกมการทำ Metaverse อะไรพวกนี้มันก็จะมาจอยกับ Luna ustc มันเหมือนเป็นปลั๊กถูกไหมครับแล้วก็เอาปลั๊กมาเสียบเสียบเพื่อจอยแล้วทีเนี้ยตัวเนี้ยพอตัว ustc เนี่ยมันมีความต้องการมากขึ้นมันขาดตลาดปุ๊บมันก็จะดึงตัว Luna Classic ขึ้นไปเองนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบนิเวศที่เขาทำอัลกอริทึมไว้กันอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันก็จำเป็นที่จะต้องเพิ่ม utility เพิ่มขึ้นมาเพราะว่าในส่วนของตัวเนี้ยมันแต่มันจะต้องทำได้ก็ต้องไปทั่วก็ต้องย้อนกลับไปที่ผมได้รายงานข่าวเมื่อวานที่ว่าเขามีการอัปเกรดความปลอดภัยแล้วก็สัญญาที่มันหมดอายุไปถูกไหมครับอ่ะตัวเนี้ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนจะไปต้องโหวตใช่เพราะว่าทันทีที่มีความปลอดภัยแผนต่างๆมันจะใช้ได้เพราะว่าการที่จะเอาไปทำ Luna Classic เอ่อ repeg อีกรอบนึงเนี่ย ustc repeg อีกรอบนึงเนี่ยมันจะต้องใช้ระบบไอ้ตัวกลไกของตัวนั้นด้วยมันไม่สามารถที่จะมาทำแบบตรงๆได้ซึ่งเขาก็เตรียมการไว้แล้วแล้วก็โหวตใช่ไปแล้วนะครับก็ต้องรอดูกันว่ามันจะโหวตใช่ได้หมดไหมเพราะมีบางคนก็โหวตไม่ใช่ด้วยเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ไม่ได้อยากได้แผนนั้นอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับอ่ะเขาบอกว่าตัว แอล หนึ่ง Take Off เนี่ยหรือว่าทีม แอล หนึ่ง เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำตามเงื่อนไขที่เขาตกลงกันไว้ก่อนอันนี้บางคนเขาก็แบบไม่ได้โหวตใช้ให้นะอ่าอันนี้เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของชุมชนหลายๆคนเนาะมันก็มีหลายมุมหลายด้านนะครับซึ่งนะครับเขาก็บอกว่านะครับการจะทำแบบนี้ได้ครับเราก็ต้องพิจารณากฎตรงกันข้ามนะครับ Luna Classic จะไม่มีทางฟื้นคืนได้หากไม่มีการฟื้นคืนตัว ustc นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องฟื้นคืนการ repeg จึงมีความสำคัญซึ่งเขาก็เตรียมเอาไว้แล้วนะครับตอนนี้ก็มีแผนอื่นๆเข้าไปจากหลายๆคนที่ผมเคยบอกไปนะครับตอนนี้ก็มีเพิ่มอีกสองนั่นหมายความว่ามันมีข้อดีกับข้อเสียซึ่งตอนนี้เขาจะต้องมาวิเคราะห์กันว่าข้อดีอันไหนดีกว่าข้อดีอันไหนที่มันสามารถจับมารวมกันแล้วก็หาแผนที่ดีที่สุดเพียงหนึ่งแผนหรือว่าสองแผนเนี่ยมาเป็นตัวสำรองแล้วก็จัดตามแผนนั้นไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ